ถึงแล้วครับ วัดไทยวัฒนาราม โหถ้าไม่แวะจะเสียใจเลยนะแม่ มาถ่ายวัดจะโดนรถชนตายไหมเนี่ย บ้านแม่ตาว วัดไทยวัฒนารามโหโคตรอลาม มันศิลปะโคตรเท่อะ ศาลาการประเรียนครับ อันนี้น่าจะเป็นธรรมาสน์นะแม่ธรรมาสน์อะไรนะธรรมาสน์เทศอะนะ อ่านอ่านข้างหลังไม่ออก งดงามมากๆนะครับที่นี่ อืม อาจจะเป็นไก่ก็ได้โบ ไปดิไปหมดเลย
พระนอนพระนอนตาหวาน
เออ นี่ไงพระนอนเก้าสามศอก โอ้ดูความใหญ่โตนะครับ
ให้แม่ดู